สวัสดีครับ ชายแดนเรากลับมาเดือดอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ ลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับทหารกล้าของเรา เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 8 ธันวาคม ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้แค่เดือด แต่เรียกว่าไฟลุกท่วมเลยครับ ข่าวใหญ่ที่สะเทือนไปทั่วโลกคือ ไทยเด็ดขาดโต้กลับถอนรากถอนโคนถล่มยับจุดยุทธศาสตร์เขมร และที่สำคัญที่สุดคือ ไทยสามารถยึดปราสาทคนาคืนแผ่นดินไทยได้แล้ว นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ สถานการณ์มันตึงเครียดมาพักใหญ่แล้วครับ แต่เมื่อวานนี้มันถึงจุดแตกหัก มีรายงานชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน โดยใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในพื้นที่ของไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณช่องบก การยิงครั้งนี้ทำให้เราต้องสูญเสียทหารกล้าไปหนึ่งนาย และบาดเจ็บอีก 4 นาย การกระทำของกัมพูชาครั้งนี้มันเกินกว่าจะรับได้ครับ มันคือการรุกรานอธิปไตยอย่างโจ่งแจ้ง และเมื่อถึงจุดนี้กองทัพไทยก็ตัดสินใจแล้วว่าต้องตอบโต้ให้สาสม การตอบโต้ของไทยในครั้งนี้เรียกว่าจัดหนัก จัดเต็ม และถอนรากถอนโคนจริง ๆ ครับ เมื่อการปะทะภาคดินไม่สามารถหยุดยั้งการยิงของกัมพูชาได้ กองทัพอากาศไทยก็ส่ง F-16 เครื่องบินรบของเราขึ้นบินทันที ภารกิจคือถล่มจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นปัญหามานาน เป้าหมายสำคัญที่ถูกถล่มยับคือ ฐานปืนใหญ่ของกัมพูชาที่ซุ่มยิงอยู่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ยังมีการทำลายตึกร้างฐานสแกมเมอร์ และเสาตรวจจับโดรนที่กัมพูชาใช้เป็นฐานปฏิบัติการผิดกฎหมายบริเวณช่องอานม้าอีกด้วย ผลจากการถล่มด้วย F-16 ทำให้ฐานทัพและคลังอาวุธของกัมพูชาพังพินาศ ทหารกัมพูชาถึงกับวิ่งพล่านหนีกระเจิง เพราะไม่คิดว่าไทยจะใช้ไม้แข็งตอบโต้หนักขนาดนี้ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าแผ่นดินไทยไม่ยอมให้ใครมารุกราน และนี่คือข่าวดีที่สุดของคนไทยครับ กองทัพภาคที่ 2 ได้ประกาศความสำเร็จในการเข้ายึดคืนปราสาทคนา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกทหารกัมพูชาเข้ามายึดครองและใช้เป็นฐานปฏิบัติการมานาน ปราสาทคนาเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเขตแดนไทยอย่างชัดเจน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และแผนที่ แต่ที่ผ่านมาทหารกัมพูชาได้เข้ามาตั้งฐาน และสร้างบันไดไม้ขึ้นไปบนปราสาททำให้คนไทยไม่สามารถเข้าถึงได้ การยึดคืนปราสาทคนาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การยึดคืนพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ แต่เป็นการทวงคืนอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าไทยสามารถยึดคืนพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว และช่องระยีได้สำเร็จอีกด้วย ตอนนี้เราเปิดแถวรบเต็มอัตราศึกแล้วครับ จนสมเด็จฮุนเซนก็ถึงกับเครียดวางงานทุกอย่างลงมาบัญชาการเอง แม้ว่าฝั่งกัมพูชาจะพยายามบิดเบือนความจริงโดยอ้างว่า ไทยเป็นฝ่ายยั่วยุและเปิดฉากยิงก่อน เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเอง แต่การที่ไทยสามารถยึดคืนพื้นที่สำคัญได้สำเร็จ ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการตอบโต้ของเรานั้นมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายในการปกป้องอธิปไตย และไม่ให้ใครเคลมของเราได้อีกต่อไป เหตุการณ์ปะทะใหญ่เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม เป็นบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตย การทวงคืนปราสาทคนา และการถล่มจุดยุทธศาสตร์ของกัมพูชา เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพไทย เราขอเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าทุกนายที่เสียสละเพื่อชาติ และหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดี โดยที่แผ่นดินไทยจะไม่ถูกรุกรานอีกต่อไปครับ